งานมหามงคลครั้งยิ่งใหญ่ที่ทุกคนพลาดไม่ได้กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้ง
การเตรียมความพร้อมที่ทางจังหวัดสนับสนุนคณะสงฆ์ก็คงจะประกอบด้วยส่วนราชการต่างๆก็มีทางกองทัพภาคที่2นะครับทางเทศบาลนครราชสีมาแล้วก็ยังมีภาคส่วนต่างๆเช่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ยินดีนะครับต้อนรับพี่น้องประชาชนที่อยู่จังหวัดใกล้เคียง ได้มาร่วมกันขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ
ครับในส่วนของกองทัพภาคที่2นะครับก็คงต้องเป็นภาระหน้าที่ที่จะต้องอำนวยความสะดวกการดูแลพี่น้องประชาชนให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตในทรัพย์สินในการเดินทางกองทัพก็จะสามารถมียานพาหนะเป็นส่วนรวมมาให้บริการพี่น้องประชาชนได้แล้วก็กำลังพลในการดูแลความสงบเรียบร้อยของพื้นที่อันนี้กองทัพก็พร้อมที่ให้การสนับสนุนเมื่อได้รับการร้องขอครับ
พระจำนวนตั้งหมื่นรูปเนี่ยโอกาสที่เราจะได้ทำบุญใหญ่อย่างนี้น้อยมากๆค่ะโดยเทอร์มินอล 21 ก็มีการจัดงานบุญตามเทศกาลพระพุทธศาสนามาตลอดนะคะ ครั้งนี้เป็นบุญใหญ่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ปีละครั้งที่นครราชสีมารวมพระ 10,000 รูปมาร่วมใส่บาตรด้วยกัน ก็ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะคะ เรามีความรักสามัคคีแล้วก็ร่วมบุญกันไปได้ต่อเนื่อง เราอยากให้บุญนี้ยิ่งใหญ่แล้วก็ได้อานิสงส์ในบุญอันยิ่งใหญ่นี้ด้วยกันทุกท่านนะคะ
ดีใจมากนะครับที่ได้ร่วมบุญในครั้งนี้ทางโรงแรมเนี่ยนะฮะให้ความร่วมมือมาตลอดโดยจะนำพนักงานนะฮะ ไปร่วมทำบุญตักบาตรถ้ามีทุกปีก็จะทำทุกปีด้วยครับมาร่วมบุญด้วยกันนะครับ
วันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาที ณ บริเวณอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี สามารถร่วมสนับสนุนหรือสอบถามรายละเอียดได้ที่โทรศัพท์ 093 059 1806 และ 063 491 5655 มาร่วมกันสร้างบุญเสริมมงคลให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ในงานบุญใหญ่ตักบาตรพระ 10,000 รูป ทำบุญเมืองฉลอง 557 ปี เมืองนครราชสีมา